มาดูกันค่ะว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยความหมายของมันจริงๆแล้วคืออะไรนะคะคำว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยก็คือจุดที่เรามียอดขายเนี่ยรวมแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้กำไรเนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือว่าไม่กำไรหรือว่าไม่ขาดทุนถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีกำไรเท่ากับศูนย์เนี่ยจากสูตรเนาะรายได้ลบค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรใช่ไหมคะ หรือรายได้ลดต้นทุนรวมเท่ากับกำไร นั่นแปลว่าอะไร ถ้ากำไรเท่ากับศูนย์แปลว่าในฝั่งของรายได้นะคะ จะต้องเท่ากับตัวต้นทุนทันทีนะคะ ซึ่ง total revenue เนี่ยก็คือรายได้นะคะ ส่วนไอตัวต้นทุนรวมเนี่ยก็คือต้นทุน cost นั่นเองนะคะ โอเค และทีนี้นะคะ จากจุดคุ้มทุนตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากหยุดอยู่ที่จุดคุ้มทุนเท่ากับศูนย์หรือว่ากำไรเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เราเพียงแค่ต้องการที่อยากจะคำนวณให้ได้ค่ะว่า Product หรือว่าสินค้าแต่ละชิ้นของเราเนี่ยมันมีจุดคุ้มทุนเท่าไหร่ และไอ้จุดคุ้มทุนนี้เนี่ยต่อจากนี้ไปเราต้องทำอีกเท่าไหร่ถึงจะได้กำไรตามที่ต้องการ